กราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักนะคะพบกับคำนางในช่องคำนางนิยายเสียงวันนี้พบกับคำนางที่จะมาอ่านนิยายให้ทุกคนได้รับฟังกันซึ่งนิยายเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้นต้องฝากติดตามรับฟังเนื้อหาให้จบเลยนะคะจะเป็นตอนๆไปนะคะฝากด้วยแล้วกันยังไงแล้วถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยแล้วกันนะคะเราไปฟังนิยายกันเลยค่ะ
นิยายเรื่องทาสรักจอมเถื่อน ตอนที่ สิบสี่จุดหนึ่ง ที่มีชื่อตอนว่า ไล่เพื่อล่า จำเลยสาวผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นอสรพิษร้ายถูกกักขังอยู่ในห้องบรรณาธิการหลายชั่วโมง ก่อนจะมีชายร่างสูงใหญ่ที่เธอคาดว่าน่าจะเป็นบอดี้การ์ดของเกเบรียลนำอาหารมื้อกลางวันมาให้ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครโผล่มาส่งข่าว หรือบอกให้เธอรับรู้ว่าเชอเรนเป็นอย่างไรบ้าง คุณคงจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม เชอเรน จันฉายพึมพำด้วยความห่วงใยชายที่เป็นคนแรก และจะเป็นคนเดียวในชีวิตที่จะรัก และยอมมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่เธอก็ห้ามหัวใจที่ไม่รักดีของตัวเองไม่ได้ เกิดความผูกพันกับจอมเถื่อน ที่คงจะเห็นเธอเป็นเพียงแค่อสรพิษร้าย หรือไม่ก็แค่โสเภณีทางผ่านไม่ได้ ในช่วงเวลาโหดร้ายเช่นนี้ แทนที่จะห่วงว่าตนเองจะโดนโทษทัณฑ์ใดของพี่น้องมาคิเดส เธอกลับห่วงใยเชอเรน อยากให้ใครสักคนก็ได้เข้ามาในห้องให้เธอได้ถามไถ่ถึงอาการของเขา ตะวันลับขอบฟ้าแล้ว พวกเขาควรจะเอาอาหารมาส่ง หญิงสาวรอคอยอย่างคาดหวัง ทั้งที่อาหารกลางวันเธอยังไม่แตะมันสักคำ มีใครบ้างจะกินอะไรลงในขณะที่จิตใจกำลังรู้สึกแหลกสลาย ไม่นานเธอก็ได้ยินเสียงแห่งความหวัง ร่างเล็กผุดลุกขึ้นจากเตียงทันทีที่ประตูเปิดออกพร้อมกับการปรากฏกายของชายเดิมเมื่อตอนบ่ายที่ก้าวเข้ามา คุณเกเบรียลให้ผมพาคุณลงไป ได้ได้ แล้วเชอเรนเป็นยังไงบ้าง จันฉายขยับเข้าหาบอดี้การ์ดร่างสูงใหญ่ แล้วเขย่าแขนเขาอย่างเร่งเร้า รอคอยคำตอบด้วยใจที่เต้นกระหน่ำ แต่ชายผู้นี้กลับมองเธอด้วยแววตาที่เรียบเฉย ไม่บ่งบอกอาการ แล้วตั้งคำถามกับเธอแทน คุณมีของส่วนตัวที่ต้องการจะเอาไปด้วยหรือเปล่าครับ ไม่มี ริมฝีปากของจันฉายแห้งผาก เมื่อเห็นสายตาของชายคนนี้มองราวกับอยากจะย้ำว่า เธอต้องการเอาอะไรไปหรือเปล่า โดยไม่ได้พูดออกมาสมองจึงใคร่ครวญ แม้นยากที่จะคิดอะไรออกในยามนี้ แต่เธอก็พอเดาได้ว่า โทษทัณฑ์นอกเหนือจากความตายแล้ว ก็คงเป็นการถูกส่งตัวไปให้ทางการไต่สวน เธอจึงตัดสินใจเดินไปเอากระเป๋าถือใบเดียวที่มี ซึ่งในนั้นมีเอกสารปลอมที่เชอรินสั่งคนทำให้เธอตอนเดินทางไปมาเก๊า เธอคาดว่าอาจจะได้ใช้มันไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง เชิญครับ ชายร่างใหญ่ผายมือเชื้อเชิญเธอให้ก้าวออกจากห้อง แม้จะเกลียดห้องนี้แค่ไหน แต่เธอก็อดที่จะหันกลับไปมองเบื้องหลังก่อนที่ประตูจะถูกปิดลงได้ ลาก่อน หัวใจดวงน้อยคร่ำครวญด้วยความเสียใจ เธอก้าวตามร่างสูงเข้าไปในลิฟต์ ไม่คิดจะเอ่ยถามว่าเขาจะพาเธอไปไหน หลังจากที่อยู่กับเชอเรนมาแม้จะไม่นาน แต่เธอเข้าใจธรรมชาติของผู้ติดตามเจ้านายเป็นอย่างดี ฉะนั้นเธอควรจะเก็บคำถามไว้ถามกับคนที่สั่งให้พาตัวเธอลงไปพบมากกว่า แต่แล้วจันฉายก็ต้องแปลกใจเมื่อสถานที่นั้นไม่ใช่ห้องใดห้องหนึ่งในคาสิโน แต่เป็นลานด้านหน้านอกประตูทางเข้า ใบหน้างามซีดเผือก พยายามจะหมุนตัวกลับเข้ามาคาสิโนอีกครั้ง แต่ก็ถูกบอดี้การ์ดยืนขวางไว้ เธอพยายามจะทำร้ายชายที่ร่างสูงใหญ่กว่าตัวเอง แต่ก็มีแรงแค่มดต่อย จึงเอ่ยปากร้องขอเสียงแผ่ว น้ำตาไหลพราก ไม่ ฉันยังไม่ได้ ฉันอยากพบเชอเลน ไปซะ ลูน่า คำพูดเรียบเย็นนั้นมาจากร่างสูงใหญ่ที่ก้าวออกจากประตูคาสิโนอย่างองอาจ ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากจอมอหังการแห่งมาคิเดส ได้โปรด คุณไกเบรียน ฉันไม่ได้ทำ ขอฉันพบเชอเรนเถอะค่ะ ไม่มีประโยชน์ที่เธอจะพบน้องชายฉันอีก ไปซะ อย่าให้มือพวกเราแปะเปื้อนเลือดเลย ที่ฉันไว้ชีวิตเธอก็เพราะเห็นแก่เชอเรนหรอกนะ อย่างน้อยมันก็ชอบเธอมาก ถึงได้เลี้ยงทั้งที่รู้ว่าเป็นอสรพิษ ไม่ อย่าเพิ่งให้ฉันไปตอนนี้ ได้โปรดเถอะ จันฉายร้องไห้สะอึกสะอื้นจนน้ำตาอาบแก้ม แต่ชายผู้ยิ่งใหญ่ตรงหน้าก็ไม่สะทกสะท้าน ในตาสีน้ำตาลทองยังจ้องเธอด้วยแววตาที่เรียบเฉย เมื่อไร้ซึ่งการตอบรับ ร่างเล็กจึงคุกเข่าก้มหน้าลงด้วยหัวใจแหลกสลาย อยากพบ อยากเจอ อยากเห็นหน้าคนที่รักครั้งสุดท้ายแทบขาดใจ ขอร้อง เกเบเรียน ฉันอยากรู้จริงๆ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แค่บอกสักนิด ฉันจะไป ไม่ให้คุณเห็นหน้าอีก ได้โปรด แย่ ถ้าเธอไม่ไปมันอาจจะตายทันที ฉันบอกเธอได้แค่นี้ ไปซะ สุดท้ายจันฉายก็ทำได้เพียงพยักหน้าเมื่อได้ยินคำตอบ เธอไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าเย็นชาของเกเบเรียนอีก จึงได้แต่ก้มหน้าพยายามกลั้นเสียงสะอื้นไว้ในอก พอได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาห่างไป เธอก็เงยหน้าที่นองน้ำตาขึ้นมองตามแผ่นหลังของจอมอหังการที่เดินกลับเข้าคาสิโนไป ก่อนจะเงยมองไปยังยอดตึก เธอรู้ว่าพี่น้องคนอื่นของเชอเรนต้องกำลังมองเธอจากที่แห่งนั้นด้วยความเกลียดชัง เธอได้แต่ภาวนาและคาดหวังสุดหัวใจว่าพิษที่เชอเรนได้รับนั้นจะมีทางรักษา ลาก่อนค่ะ ฉันเชื่อว่าปาฏิหาริย์ต้องมีจริง คุณจะไม่เป็นอะไรเชอเรน ร่างเล็กที่อ่อนล้าทั้งกายและใจพยุงตัวเองลุกขึ้น ไม่สนใจว่าเธอกำลังเป็นจุดสนใจของคนที่เดินผ่านไปผ่านมาหน้ากาสิโน เธอเดินลากขาจากไป พยายามแข็งใจไม่หันกลับไปมองคาสิโนคาฟองเต้อีก ในเมื่อเธออยู่ไปก็ไม่สร้างประโยชน์อะไร รังแต่จะทำให้ครอบครัวของเชอเรนเกลียดชังเพิ่มขึ้น ที่สำคัญคนที่ช่วยเหลือจอมเถื่อนได้มากที่สุดก็คือพี่น้องของเขา ผู้หญิงจรจัดอย่างเธอจะไปช่วยอะไรเขาได้ มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่เธอมีไม่น้อยไปกว่าใคร นั่นคือความรักความห่วงใย กลางดึกณท่าเรือเนเบิล ลูกพี่ครับลูกพี่ อะไรของมึง กูจะหลับจะนอนมาทำไมตอนนี้วะ ผมมีข่าวดีมาแจ้ง เออ ถ้าไม่ใช่ข่าวดีกูจะถีบมึงตกน้ำ มอร์กันตะโกนขู่คนที่ส่งข่าวมาตั้งแต่สะพาน ก่อนมันจะกระโดดลงมาบนเรือที่ใช้เป็นที่ซ่อนตัว หลังจากลูกน้องทำงานพลาดไปคราวที่แล้ว มอร์กันก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะอยู่ที่เดิม ให้พวกเดวาโลหรือพวกมาคีเดสตามรอยได้ พอไอ้คนส่งข่าวคนเดิมโผล่มาใกล้ ก็รีบถามด้วยน้ำเสียงขุ่นขวางทันที มีอะไร ข่าวจากเวนิสครับ ไอ้เชอเรนมันตายเลยใช่ไหม มอร์กันถามด้วยความคาดหวัง แล้วเสยะยิ้มน่าเกลียดเมื่อคนส่งข่าวพยักหน้า ก่อนในตาจะแวววาวอีกครั้งเมื่อได้ยินคำอธิบาย สายเราที่เข้าไปเล่นในคาสิโนคืนนี้ยังไม่แน่ว่ามันตายหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเหยื่อที่เราส่งไปถูกพี่น้องของพวกมาคีเดสถีบหัวส่ง เพราะว่าวางยาน้องชายมันเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ถ้ามันโดนยาก็ต้องตายสิวะ ยาที่กูให้ไปคือมัจจุราชนะเว้ย ไม่ใช่น้ำอัดลม เรื่องนั้นผมไม่รู้ครับ ทางโน้นรายงานมาแค่ว่าลือกันทั่วคาสิโนเลยว่าไอ้เชอเรนมันอาการสาหัส มอร์กันมีสีหน้าแววตาครุ่นคิด เพราะยาที่มันให้ลีนาส่งให้กับเหยื่อสาวคือไซยาไนด์ ถ้าใครกินเข้าไปก็ต้องตายสถานเดียว กูต้องหาโทรศัพท์เครื่องใหม่โทรถามลีนาก่อน ไม่แน่ พวกมันอาจจะปิดข่าวก็ได้ ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันลูกพี่ งั้นคืนนี้มึงกลับไปก่อน อย่าให้ใครตามได้นะเว้ย ถ้ากูมั่นใจว่าไอ้เชอรินตายแน่แล้ว กูมีงานอีกอย่างให้มึงทำ แล้วไม่ต้องเสือกมาที่นี่อีกจนกว่ากูจะติดต่อไป เข้าใจไหม ครับลูกพี่ ไอ้คนส่งข่าวรับคำแล้ววิ่งกลับขึ้นฝั่งไป ส่วนมอร์กันก็มุดกลับลงไปในห้องด้านในของเรือเพื่อหยิบเสื้อคลุม ก่อนจะปีนกลับขึ้นฝั่งเพื่อหารถขับไปคนละทิศละทางจากที่มันหลบซ่อนตัว เพราะกันการติดตาม และมันก็ได้ข่าวดีสมใจทันทีที่ติดต่อผู้หญิงใจง่ายที่ทำประโยชน์ให้อย่างถวายหัว ฉันขอโทษพี่มอร์กัน ยาอันเก่านั้นน่ะ มันทำแตกไปเสียก่อน แต่พี่เชื่อเหอะว่าไม่นานเป้าหมายของพี่ต้องตาย เพราะกระอักเลือดและติดเชื้อในกระแสเลือดเฉียบพลัน เธอแน่ใจนะลีนา อย่าทำให้ฉันต้องผิดหวัง แน่ใจสิพี่ ฉันแอบได้ยินพวกมาคิเดตบอกว่า หากคืนนี้หมอที่ตามมายังรักษาไม่ได้ จะพาบินไปรักษาที่อเมริกาทันที ก็ดี ฉันจะรอฟังข่าวว่ามันจะสิ้นใจเมื่อไหร่ แล้วพี่จะให้ฉันไปพบพี่ได้ที่ไหน ฉันคิดถึงพี่มากนะ อย่าเลย ฉันมันคนเร่ร่อน เธออยู่ทำงานที่นั่นดีแล้ว พี่จะทิ้งฉันเหรอ ถ้าเกิดฉันถูกจับได้จะทำยังไง นั่นก็แล้วแต่เธอสิลินา แต่ยังไงก็ขอบใจนะที่ช่วยให้ฉันทำงานสำเร็จ พี่มอร์กัน มอร์กันตัดสายทิ้งก่อนจะขึ้นรถกลับไปยังที่พัก อย่างคนอารมณ์ดี พอไอ้เชเรนตายแล้ว เรื่องอะไรที่มันจะเอาผู้หญิงคนนั้นมาติดสอยห้อยตาม เบื่อตาย มีคนอื่นที่น่าสนใจกว่า แน่นอนว่าคืนนี้มันอาจจะหลับฝันดีคิดถึงเหยื่อสาวที่มันรอคอยมาหลายวัน หลังจากเห็นหน้าตารูปร่างของมันชัดเจนในคืนที่แอบไปสอดส่อง เพื่อส่งยาพิษให้ลีนา
เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังนิยายที่คำนางอ่านจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบนะคะ หากผิดพลาดประการใดผู้อ่านต้องขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ เจอเจอกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ